การทำแท้งค่ะ ทำแท้งให้คนที่ต้องการทำแต่เราไม่ได้อยากมีส่วนร่วมแต่มันเป็นหน้าที่ของเราทำยังไงดีคะ
อ้าวโป้งหนีเลย
นี่เหรออ่ะอ่ะ
<laughs> โป้งเคยทำแท้งเหรอ
เออเปล่าให้พี่ตอบ
อ๋อนึกโป้งเคยทำแท้ง <coughs> เมื่อวาน
เออเรื่องนี้
เมื่อวานวันเดียวอ่ะมีคนมาคุยเรื่องทำแท้งเกือบสิบคนอ่ะ
กี่คนอ่ะ โอ้โหย
ใช่ไหมใช่ไหมพี่เต่า
หมายถึงเขาทำเองหรือว่าอะไรคะ
ทั้งนั้นเลยมีทั้งทำเองทำตั้งใจทำไม่ตั้งใจเพื่อนทำคนทำคือเมื่อวานมีเรื่องทำแท้งเยอะมากอ่ะ
อ่า อ่า
ทุกคนปัญหาเดียวกันหมดเลยว่า มีความเชื่อใครก็ไม่รู้มันบอกมา พูดเรื่องนี้เดี๋ยวของขึ้น
นี่
<laughs> ใจเย็น
<laughs> ไม่ใช่โทษโทษพูดเล่นคือแบบว่า
ใจเย็นใจเย็น
มันจะมีความเชื่อชุดหนึ่งที่บอกว่าเราไปทำแท้งมาหรือเรามีส่วนร่วมในการทำแท้งแล้วเขาจะมาเกาะเรา
อ๋อใช่มีเด็กเกาะขาเพราะเคยไปทำแท้งมาใช่ไหม
นึกออกป่ะ เออ นั่นแหละไปเกาะขาเกาะไหล่เอ๊ะทำไมมันปวดไหล่ผิดปกติวะ
อ่า
<laughs> เคยไปทำแท้งมาป่ะครับ
ผีขี่คอ
ปวดอะไร
ปวดคอเอ้ยทำแท้งบอกว่าอะไรอย่างเงี้ยเอ้ยหรือเรามีส่วนร่วมไว้แล้วเขาจะมาเกาะเราอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อันนี้ไม่รู้นะว่าเป็นความเชื่อมาจากไหนอะไรเงี้ยไม่รู้ต้นกำเนิดจากไหนแต่ว่าโอเคเชื่อส่วนหนึ่งการเชื่อแบบนี้ก็มีข้อดีของมันนิดนึง ตรงที่ทำให้เรากลัว
ค่ะ
กลัวที่จะไปทำถูกไหมเพราะรู้สึกว่าเดี๋ยวมันมีอะไรเกาะเรา เราก็จะมีความเชื่อต่อจากนั้นอีกว่าถ้ามันมาเกาะเราแล้ว
อืม
มันจะบังตาเรา ทำให้เราทำมาค้าไม่ขึ้น ชีวิตเราจะแย่ล่มสลายประมาณนั้นตอนนี้มีโควิดมาเขาก็จะไปโทษกันว่าหรือว่าฉันเคยไปทำแท้งมาก็เลย
อืม อ่า
โดนปิดตา
เอ่อทำการค้าไม่ดีอะไรประมาณนี้เป็นเป็นประมาณนั้นซึ่งแบบ
โอ้โห
อืมเอาใหม่เอาความความเข้าใจใหม่อาจจะพยายามให้สั้นๆนะ ความหมายคือว่าเราต้องพิจารณาก่อนว่าคนคนหนึ่งเอาพูดเล่นๆเมื่อวานก็พูดเล่นไปเยอะเหมือนกันว่าแล้วถ้าเขามาเกาะเขาไม่เมื่อยเหรอ
อืม
มันจะอยู่เกาะอะไรตลอดเวลาคำว่าเขาเป็นเราเราโดนเกาะอย่างเมื่อยนะแล้วเขามาขี่คอตลอดเวลา
เมื่อยดิ ใช่ครับ
มันก็เมื่อยนะ
เมื่อยดิ
เออเป็นไปไม่ได้หรอกที่ใครจะมาอยู่อะไรอย่างนั้นเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วอืมโอเคถามเอาใหม่ว่าการที่เรื่องเราถามว่าทำแท้งอ่ะมันผิดไหมอ่ะ มันบาปไหม
ค่ะ
บาปต้องบอกว่ามันบาปเราก็ต้องยอมรับว่ามันบาปมันเป็นกรรมไหม
เป็น
เป็นยังไงมันก็เป็นกรรมแน่นอนเพราะฉะนั้นถ้าเราถามว่ากรรมอะไร คำว่าเจ้ากรรมนายเวรไม่มีในพุทธศาสนา อันนี้พูดบ่อยๆ คือไม่ได้อะไรนะแต่มันไม่มีอ่ะมันเป็นไปไม่ได้ที่เราไปทำอะไรเขาแล้วเขาจะมาก่อเราอย่างเงี้ย มันไม่รู้ดิไม่โอเคอะแต่ว่าถ้าบอกว่าสิ่งที่เราทำมันจะฝังอยู่ในใจเราอยู่ในข่วงของความคิดเราตลอดเวลาฝังอยู่ในซีรีเบลลัมเราเอออย่างเงี้ยโอเค เออเขาถึงเปรียบเสมือนว่ากรรมเปรียบเสมือนเงาตามตัว
ครับ
ยังไงก็ตามไม่มีทางลืมเราก็ต้องพึงสังวรไว้ในใจเสมอว่าตราบใดก็ตามที่เราทำแท้งไปแล้วมันจะอยู่ในใจเราแน่นอน
อืม อืม
อันนี้ใช่อันนี้เป็นกรรมแน่นอนแต่มันไม่ได้มีผีอะไรมาเกาะเราอันนี้ก็แน่นอน
ครับ
เป็นไปไม่ได้เขาก็มีตามวาระของเขาอะเขาจะเกิดบางคนยิ่งยิ่งยิ่งบางคนนะบางคนเนี่ยทำแท้งแบบ
อืม
ไม่ตั้งใจอะแท้งธรรมชาติหรือว่าเออรู้ว่าเด็กไม่สมประกอบอะไรเงี้ยคุณหมอบอกให้เอาออกอะไรประมาณนั้นนะ
ครับผม อืม ครับ
อันนี้เป็นเหมือนกับว่าพิจารณาแล้วทางการแพทย์แล้วว่าไม่สมควรอย่างเงี้ย ไอ้แบบนั้นน่ะถ้าจะพูดลึกๆนะไม่รู้จะเข้าใจหรือเปล่าแต่ว่าพูดลึกๆคือว่าเราลองพิจารณาว่าสิ่งมีชีวิตแต่ละสิ่งมีชีวิตเนี่ยมันมีองค์ประกอบของขันธ์ห้าครบแล้วหรือยัง
อืม
บางทีมันยังไม่มีนะแต่เราเป็นเรื่องที่เราไม่รู้นะแต่เราก็อนุมานได้ว่าเอ๊ะบางทีแบบหนึ่งวีคสัปดาห์แรกเนี่ย
ครับ
ไอ้ไอ้ก้อนเนื้อที่มันเริ่มเริ่มตั้งขึ้นมาเป็นตัวแล้วอย่างเงี้ย
ครับ
บางทีเอ๊ะหัวใจมาอย่างอาทิตย์หนึ่ง ยังไม่เคยท้องไม่รู้
เอ้ยยังปะใช่ไหม
เออไม่รู้ถ้าสมมุติต่อให้เริ่มมาแล้วเอ๊ะสิ่งนั้นจะมีสัญญาหรือยังไม่แน่ใจ
อืม
เออมีเวทนาหรือเปล่าไม่รู้อะไรเงี้ยอาจจะมีแบบชอบหิวอะไรเงี้ยก็ว่าไปใช่ป่ะแต่ว่า
ครับ
ทางนี้ทั้งนั้นคือสิ่งที่ทำไปแล้วคือทำไปแล้ว
อืม
อดีตคืออดีต
ครับ
ใช่ไหมเราย้อนกลับไปไม่ได้
พี่เต่าพี่เต่า
อนาคต
กล้องมันโฟกัสแปลก
อ๋อได้แล้วเอ้า ไม่
ๆเออ
มีใคร
เคยทำนะ
เป็นเรื่อย
ทำอะไรอ่ะ
เนี่ย
มีใครก่อ
พอพูดถึงเรื่องทำแท้งแล้วของแรงเลย
ๆเออมาเลยอุ้ยมาแล้วแน่เลยอุ้ยอะไรเกาะละ
ใครก่อกล้องเปล่า
อ่ะนั่นแหละก็คือเอาเป็นว่า อดีตผ่านไปแล้ว
ครับ
ค่ะ
เราแก้ไขมันไม่ได้แล้วทำผิดเราก็เข้าใจแล้วก็ยังไงมันอยู่ในใจตลอดเวลาอย่าพยายามลืม อย่าไปคิดบวกไม่ต้องคิดบวกไม่ต้องคิดลบขอให้เข้าใจตามความเป็นจริงว่าก็ทำไปแล้วอ่ะ
ก็ทำไปแล้วถูกต้อง
ก็ทำไปแล้วอ่าอนาคตยังมาไม่ถึงไม่ต้องไปคิดมันทำปัจจุบันให้ดีที่สุด
อืม ค่ะ ค่ะ
เนาะผิดก็คือผิดไม่เป็นไร
ครับ
อืม
อืม
ค่ะแต่ว่าถ้าในกรณีนี้ถ้าเข้าใจไม่ผิดเนาะท่านท่านนี้ที่ถามคำถามมาน่าจะเป็นหมอ เพราะว่าเขาน่าจะต้องใช่เขาน่าจะต้องทำต้องทำให้อ่ะเพราะว่าเป็น
เป็นหมออะไรเหรอ
อืม
หน้าที่นะคะแต่เขาว่าบอกว่าเขาไม่อยากมีส่วนร่วม
เป็นหมอคนนี้ไม่ได้เป็นหมอ
เหรอ
อ่าเขาอาจจะแบบว่าเป็นเพื่อนพาไปหรืออะไรอย่างเงี้ยอ่าไม่รู้เอาเป็นว่าทำตามหน้าที่เขาบอกหน้าที่ก็ไม่รู้ว่า
อ๋อ
อ๋อ
หน้าที่เขาคืออะไร
อ่าอาจจะเป็นเพื่อน
อาจจะอาจจะเป็นพยาบาลอ่ะอย่างมุดแอมมาเป็นหมอเงี้ยก็
อืม
อืมอืม
หน้าที่ก็คือหน้าที่
ครับ
ทำหน้าตามหน้าที่ของตัวเองเนี่ยเป็นบุญประเสริฐอยู่แล้วมันจะไปผิดอะไรอ่ะ
อ๋อ ค่ะ
อืม
เนาะ เนาะแล้วถ้าหน้าที่เราไม่ได้มีเจตนาร้ายกับใครเนาะแล้วก็ไม่ได้เป็นบาปก็น่าจะไม่เป็นไรเนาะ
อืม ครับผม
นะคะ อ่ะก็โอเคยังคะ